สวัสดีครับ ร้านแต่งรถ Thenineauto นะครับ วันนี้เรามารีวิวเป็นชุดแต่ง Yaris นะฮะ นี่นะฮะ ตัว สองพันยี่สิบ นะฮะ รุ่นนี้เป็นรถรุ่น เอ็น ที นะครับ จะไม่มีชุดแต่งมานะฮะ เรามาใส่เพิ่มทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูความหล่อกัน นี่นะฮะ สเกิร์ตด้านหน้านะครับ นะฮะชิ้นข้างนะครับ ครับ มาดูชิ้นหลักกันนะครับ <coughs> นี่เลยนะฮะเป็นแบบท่อคู่นะครับ เรียบร้อยจัดรอๆเบ็ดเสร็จ อีกคันหนึ่งนะฮะ กับ Yaris สองพันยี่สิบ นะครับ ยังไงแต่งรถสวยๆติดต่อกันมาได้เลยนะครับ ที่เพจ Facebook Thenineauto และ ดับเบิลยู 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 Thenineauto นะครับ สวัสดีครับ